เราไลฟ์เหรอ
ขอโทษนะคะ
เราช่องหมด
เอาลูกตาลไหมลูกตาลก็อร่อยนะ
จบแล้ว
ลูกตาลสองมา
พี่เป็นแม่
ลูกตาลคือลูกตาล
ลูกตาลลอยชาม
ลูกตาลแบบว่าลอยแก้วอะค่ะ
อ๋อลอยแก้ว
อร่อยค่ะลูกตาลไม่ไม่แข็งอะลูกตาลสองแล้วก็สละสอง ลูกตาลสองสละสองโค้กสองลูก
ชอบมาก เป็นการไลฟ์ ติ๊กต็อก ที่แบบอินดี้มากอะ อยู่ดีก็
วิวเป็นไงคะวิวข้างหลัง
ห้านาทีนะ อะไรนะไม่ดุไม่ดุอะไรเห็นหมดแหละเออ
ไม่รู้
น้ำตาเยิ้มมาก
ไม่เข้ามาอยู่ด้วยกันเหรอ สวยเลย
เฮ้ย โสดค่ะ
ไปไหน
อาหารหล่อดีนะเขาบอก ไอเหรอ
เข้าหน้า
หน้าพี่แปนนะ
มีคน
มาอะไรอ่ะ
เห็นว่าอะไรอ่ะ เมื่อกี้เหมือนเห็นแวบ
โหคนเขา ดอกกุหลาบให้เยอะนะเนี่ย
ๆเฮ้ยมันไปแล้วมันหายไปแล้ว ประมาณว่า
น้ำนี่เลยนะ